สวัสดีครับหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักในเรื่องของ การดาวน์โหลดตัว Eclipse นะครับซึ่งก็จะมาเป็น โปรแกรมตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องมือที่จะให้เราเขียนโค้ดด้วยภาษา Java ลงไป แล้วก็ทำการรันเพื่อที่จะ เรียนรู้หรือว่าดูผลลัพธ์นะครับของการเขียนโปรแกรมภาษา Java ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งที่เราต้องติดตั้งลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครับก็จะ เป็นซอฟต์แวร์ตัวที่ 2 ที่จะชื่อว่า JDK นะครับหรือว่า Java Development Kit คอมพิวเตอร์ของเรา ตาม ระบบปฏิบัติการของแต่ละคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ Mac OS หรือว่า Windows นะครับ Windows ก็เลือกเป็น 64 bit นะครับ แล้วก็คลิก ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง นะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 แล้ว ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ Setup นะครับ หลังจากที่ติดตั้งตัว Java JDK ชุดพัฒนาด้วยภาษา Java นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย JDK นะครับ JVM แล้วก็ JRE นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำคุณสมบัติอย่างไรนะครับของ Java เมื่อเราทำการติดตั้ง JDK แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเราจะต้องไป Set up ใน Windows Environment นิดนึงนะครับ เพื่อที่ให้ Windows นั้นทำการรู้จักแล้วก็เรียกใช้งานตัว Java นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ